หนิงปณิตา จะใช้กฎหมายฟ้องมือที่3แล้วนะครับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านมาพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยละกันก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะครับก็ครอบครัวพี่หนิงก็พี่จินแฟนเขาก็มีบุคคลที่3มีเอาเรียกว่ามีแฟนใหม่นั่นแหละเอาง่ายๆแต่เขายังไม่ได้หย่ากันไงพี่หนิงคราวนี้เขาก็เลยจะไปฟ้องเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรู้ไว้ด้วยทุกคนครับมีกฎหมายที่สามารถ ฟ้องมือที่3ที่มา แสดงตัวครับเปิดตัวเป็นแฟนใหม่ของสามีเราแต่ก็อยากถามถึงกฎหมายนักกฎหมายเหมือนกันว่าเอาแล้ว ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเปิดตัวมีผัวใหม่ อันนี้ผู้ชายฟ้องได้ไหมหรือว่า เพศอื่นฟ้องได้ไหมเพศอื่นไม่ต้องจดทะเบียนงั้นถามถึงแค่ผู้ชายอะไรกันใครที่เรียนรู้กฎหมายหรือว่านักกฎหมายเก่งๆก็มาบอกด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเรื่องราวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านก็มาพูดถึง2มุมแล้วกันนะ คือเรื่องการฟ้องนะมันก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายอะไรก็ว่าไปนั่นแหละและพี่หนิงเองเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องราวกับมือที่3แบบนี้มานานแล้วแหละ เขาอยู่เพราะ ลูกเขามั้งประเด็นก็คงประมาณนี้น้องนิรินทร์ก็น่าสงสารนะจริงๆคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยควรคิดถึงลูกให้เยอะ อย่างน้อยอย่างน้อยนะถ้าจะเลิกกันจริงๆอ่ะคนสองคนมันเข้ากันไม่ได้อ่ะมันเคลียร์กันเข้าใจกันไม่ได้ ก็อย่าไปทะเลาะวิวาทให้ลูกเขาเห็น อย่าไปทำปากเสียงหรือพูดจาไม่ดีหรือแสดงกิริยาไม่ดีแบบที่เด็กไม่ควรเห็นนะน่าจะดีกว่าอย่างต่างประเทศอ่ะเวลาเขาเลิกกันเนี่ยเขาก็ยังดูแลลูกกันมีครอบครัวใหม่มาผัดกันใครที่ได้ครอบครองลูกก็ผัดกันมาพาลูกไปเที่ยวไปอะไรบ้างอันนั้นก็ดีนะผมว่าก็ดีแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะ ถ้าคุยกันด้วยสติที่ดีไม่โรคประสาทใครเป็นโรคประสาทก็รักษาตัวเองซะ แล้วก็ดูแลครอบครัวที่ดีได้มันคงจะดีเพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยหัวใจอ่อนไหวอยู่แล้วครับเขายังเดียงสาเขายัง ไม่รู้เรื่องราวอะไรอีกเยอะไม่รู้ปมในใจที่พ่อแม่ คุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้และทำอะไรพูดอะไรออกไปต่อกันน่ะลูกจะจดจำไปแค่ไหนและจะส่งผลต่อความรู้สึกอารมณ์เขาในอนาคตแค่ไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากให้ คิดถึงเรื่องจิตใจเขาเยอะๆคุณเป็นผู้ใหญ่อะทั้งพ่อทั้งแม่มีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์และการตัดสินใจและควบคุมความรู้สึกได้เยอะกว่าเด็กเยอะนะ อย่าทำตัวเห็นแก่ตัวบางคนว่าคนอื่นเห็นตัวว่าคนอื่นนิสัยเหี้ย แต่ตัวเอง ไม่เบาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากสำหรับครอบครัวทุกครอบครัวด้วยแล้วกันนะมองแบบ2มุมเพราะว่าทุกเพศเป็นคนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเพศไหนจะเหี้ยและอีกเพศหนึ่งจะดีหมดเลยไม่ใช่นะครับสำหรับบุคคลที่3เนี่ยเห็นพี่หนิงบอกว่าติดต่อมาแบบขอไกล่เกลี่ยเจรจาสงสัยกลัวเสียเงิน ก็อย่าไปทำลายครอบครัวเขาอะไรอย่างงี้นอกจากเขาเลิกกันแล้วแล้วจะไปคบกันอันนั้นนะก็เรื่องส่วนตัวของแต่ละคน เรื่องราวเป็นประมาณนี้นะก็ เป็นกำลังใจให้น้องนิรินทร์แล้วกันผมอ่อนไหวต่อเด็กเหมือนกัน <laughs> ไม่อยากให้จิตใจกับแววตาเดียงสาใสๆพวกนั้นนะต้องแปดเปื้อนอะไรแบบเนี้ยฝากถึงทุกคนที่เห็นคลิปหรือว่าทุกคนบนโลกนี้บนประเทศนี้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่อารมณ์ตัวเองนัก สิ่งที่พวกมึงคิดอะว่าคนอื่นทำไม่ถูกอะ จริงๆบางทีมึงเองก็ไม่ถูก คนอื่นที่ไม่ถูกสำหรับมึงคืออะไรคือไม่ได้ดั่งใจมึงแล้วมึงก็ว่าเขาเหี้ยหมดอันนั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้น คิดซะบ้างนะสิ่งที่ตัวเองโดนทำแบบที่ตัวเองทำใส่คนอื่นน่ะ เป็นมึงมึงก็ไม่ชอบ ก็ลองคิดให้กว้างขึ้นเปิดใจให้มากขึ้นและคิดถึงถ้ามีตัวน้อยๆแล้วก็ คิดถึงจิตใจเขาให้มากๆแล้วกันสำหรับกำลังใจส่งถึงพี่หนิงปณิตาด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า เบื้องลึกอ่ะพี่จินกับพี่หนิงเขาเข้ากันไม่ได้ยังไงเราไม่ได้เป็นนอนอยู่กับเขาใช่ไหมการที่เขาออกสื่อต่างๆนานาว่ารักกันดีหรือทำนู่นทำนี่อะไรด้วยกันทุกคนน่ะไม่ใช่แค่พี่หนิงหรอก มันไม่ได้แปลว่าทุกคู่มันจะดีหมดเว้ยสุดท้ายจะดีได้ต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อคิดถึงใจกันและกัน คิดถึงใจกันและกันเข้าใจกันและกันเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันวงกลมสองวงมีพื้นที่ของคนคนนึงของคนอีกคนนึงแล้วต้องการทำร่วมกัน แม่งดีที่สุดแล้วเว้ย ยังคิดไม่ได้ก็ค่อยๆคิดให้มันดีขึ้นแล้วกูจะรีบพูดให้ลิ้นพันทำไม นะฝากทุกคนด้วยผมอยากเห็นความรักที่ดีผมเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในความรักครับแต่ความรักที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ยึดติดแค่ความรู้สึกความรักอย่างเดียวมันต้องมีความเข้าใจเหตุผล และเข้าใจกันและกันมีสติไม่ประสาทแดกส่วนใหญ่คนประสาทแดกกันเยอะแล้วก็ปัญหาเกิดจากคนประสาทแดกนั่นแหละไม่มีใครชอบเหมือนกันเว้ยเพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องไปกับเขา ถ้ามึงชอบหรือสามารถไปด้วยกันได้ หรือไม่ชอบแต่ไปได้อะก็ไปทำให้มีความสุขด้วยกัน แล้วก็ให้เกียรติกันพูดจาดีๆใส่กัน มันอย่าทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเด้ ไอ้เหี้ยแล้วก็มาร้องบ่นโพสต์โซเชียลอะไรกันเยอะแยะไปหมด <laughs> ขอให้ดีๆทุกคนแล้วกันนะขอให้คิดกันได้ดีๆมากขึ้นทุกคนแล้วกันไม่มีใครดี 100% ครับเคารพกันแล้วกัน